เชื่อว่าทุกคนต้องมีความทรงจำที่ดีกับบรรยากาศความเป็นเพื่อนในวัยเรียนที่ทั้งสนุก สุข เศร้า เกเร โลดโผนโจรทะยาน ภาพยนตร์หลายเรื่องก็สร้างความสำเร็จจากความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนที่มีความประทับใจแตกต่างกันไป วันนี้ JSL Global Media พร้อมจะพาท่านย้อนไปหวนรำลึกถึงมิตรภาพความเป็นเพื่อนกับละครเวทีเรื่องใหม่ ว้าวุ่น 2013 ว้าวุ่น 2013 สร้างจากหนังสือเรื่องสั้นชุดว้าวุ่นของปินดาโพสยะที่มีอายุ 32 ปีแล้วและได้รับการตีพิมพ์ถึงปัจจุบันเป็นครั้งที่ 20 ว้าวุ่นเป็นเรื่องสั้นที่เขียนถึงความสนุกของชีวิตเด็กสถาปัตย์จุฬาในรุ่นปี 2521 ซึ่งหลายต่อหลายคนได้กลายมาเป็นที่รู้จักในแวดวงบันเทิงปัจจุบัน อาทิดีนิติพงศ์ ตัวสรัญยู จิกประภาส เจี๊ยบวัชระ โคกสมชาย และอั๋นวัชระแวววุฒินันท์
เสน่ห์ของเรื่องแบบนี้ก็คือมันเป็นชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่ง เป็นคณะที่ มีบุคลิกโดดเด่นเฉพาะตัวและในรุ่นนั้นๆ คือรุ่นของคุณวัชระเจ้าของบทประพันธ์เนี่ยเป็นรุ่นที่มี รุ่นพี่หลาย ๆ ท่านที่มีบุคลิกที่แปลกประหลาดสนุก แล้วก็ น่าสนใจ มาก
สมัยก่อนตอนเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตอยู่ที่คณะสถาปัตย์นี่ก็ ต้องเฝ้าดูกันรอดูกันทุกเดือนเลยนะครับสำหรับที่ตอนนั้นลงใน เปรียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจะลงเป็นตอนตอนตอนก็ใครได้อ่านก็จะสนุกสนานนะครับ
เวลาที่เราอ่านหนังสือเรื่องนี้มันจะสนุกมาก มันจะเป็นอารมณ์ขันแบบถาปัตถาปัตนะครับ ซึ่งถ้าตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยผมอ่านเรื่องนี้มันคิดได้อย่างนั้น มันแปลกขนาดนี้เชียวเหรออะไรเงี้ย มันมีเรื่องราวเหล่านี้เยอะมากเลยนะครับ
พอไปถามแม่ว่ารู้จักว้าวุ่นไหมแม่รู้จัก ตอนแม่สาวๆแม่ก็อ่าน แล้วบอกว่าเรื่องนี้ปินดาโพสยะเขียนสนุกมากเลยว้าวุ่นเป็นหนังสือที่น่าประทับใจและเป็นตำนานของหนังสือถาปัตย์จริงๆ
ตอนนี้ก็มาทำเป็นละครเวทีก็น่าจะสนุกสนานนะครับ
ก็อยากดูครับว่าพอเป็นละครแล้วเป็นยังไง
ทั้งเคยสร้างเสียงหัวเราะโดยทำเป็นละครเวทีทางช่องเจ็ดสีมาแล้ว ว้าวุ่น 2013 ซีนย้อนยุคแต่มุกทันสมัย ละครเวทีที่จะทำให้คุณหัวเราะไปกับพฤติกรรมสุดสนุกสุดมันทั้งหน้าขันและหน้าหมันไส้จากกลุ่มเพื่อนสถาปัตย์ที่สนุกกับทุกอย่างยกเว้นการเรียน นำความว้าวุ่นโดย ต้นวันธงชัยรับบทเป็นหยวกหรือดี้นิติพงษ์ แม็กวีรคณิตรับบทเป็นต้นหรือตัวสรัญยู เปอร์สุวิกรมรับบทเป็นจุนหรือจิกประภาสคชานนทนันรับบทเป็นหยอยหรือเจี๊ยบวัชระ ฮ่องเต้ก้นทอนรับบทเป็นคิดหรือเสนาโคก โซ่วงศพัฒน์รับบทเป็นใจคังโป้ยเศรษฐวุฒิรับบทเป็นต่อจ๊อบวิสรุตรับบทเป็นเอ๊ะรวมความสนุกด้วยลิตา กิบกิ้วปาล์มธัญวิทย์กีวีรัชนีบูลเออนุรักษ์และคันธนชัยพร้อมนักแสดงรับเชิญโบธัญสุพางจากช่องเจ็ดสีในบทของหวานผู้น่ารักสดใสน้องใหม่สถาปัตย์ และผัดไทยดีใจดีดีดีในบทบาทของอาจารย์สาวผู้เคร่งครัดและจิกกัดเป็นนิจศิลป์ กำกับความว้าวุ่นโดยเจี๊ยบวัชระปานเอี่ยม สนับสนุนให้เกิดความว้าวุ่นโดย True Move H Sing Corporation ธนาคารกรุงศรีเมืองไทยประกันชีวิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรายำยำเครื่องสำอางอาร์ตี้โปรเฟชชั่นอล นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณจะได้หัวเราะอย่างมีความสุขกับละครเวทีที่จะทำให้คุณคิดถึงเพื่อน เปิดการแสดงวันที่ 13-29 กันยายนที่โรงละคร M Theater จองบัตรได้แล้ววันนี้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ว้าวุ่น 2013